สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับหนุ่ม biker style วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวนะครับแต่จะยังไม่บอกว่าไปเที่ยวไหน วันนี้ก็ชิวๆนะครับบรรยากาศดีๆช่วงเดือนพฤศจิกาครับปลายเดือนพฤศจิกาเราก็ ออกไป รับลมหนาวนะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนติดตามรับชมเองแล้วกันเราจะไม่บอกว่าไปไหนนะไปพร้อมแล้วไปกันเลย ครับผมหลังจากที่เราเดินทางมาประมาณสัก7 ชั่วโมงเนาะตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วครับคืนแรกของทริปนี้นะครับ เราจะพักกันที่ ตัวเมืองน่านนะครับก็คือที่ The One House แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางต่อไปเที่ยวต่อกันก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูห้องว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นโซน B นะครับห้องที่เราจองไว้ก็คือห้องเบอร์ 4ห้องนี้นะครับมันอยู่ชั้น 2เดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ นี่นะครับในห้องก็จะประมาณนี้นะครับก็เป็นระบบคีย์การ์ด เราเสียบคีย์การ์ดปุ๊บแล้วก็สวิตช์ไฟอยู่นี้เนาะทีวี มีที่นอนมีเครื่องอำนวยความสะดวก อ่ะมาเดี๋ยวมาดูห้องน้ำเป็นไง โอ้ห้องน้ำสวยนะครับห้องน้ำสวยมากก็ ห้องน้ำ มีที่อาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ สำหรับใครที่หนาวก็ อาบเครื่องทำน้ำอุ่นได้ ผมว่าโอเคนะเก๋ไก๋มี น้ำบริการ แล้วก็มีกาแฟโอวัลตินเนาะ โอเคมีผ้าเช็ดตัวให้ ที่แขวนเสื้อ ขอตัวพักเหนื่อยสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ตอนช่วงเย็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะออกไปหาอะไรกินในตลาดสักหน่อย โอเคครับ หลังจากที่เราเข้าที่พักกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาหาอะไรกินนะครับ อันนี้โซนนี้อยู่ในน่าจะอยู่ในตัวเมืองน่านนะครับ ก็เมื่อกี้ผมก็ขี่รถวนๆดูก็ มีของกินเยอะนะครับ ก็พอมาเจอโซนนี้เดี๋ยวลองไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง โอเค ไปเลยครับ ส่วนใหญ่ผมว่าที่นี่จะเน้นหม่าล่าเนาะหม่าล่าเยอะ เนาะส่วนใหญ่ร้านหม่าล่าเยอะมาก เมื่อกี้แอบไปลองชิมที่ เราไปเดินที่อะไรนะ ค่ายถนนคนเดินค่ายสุริยะ ใช่ป่ะใช่ดิใช่ดิค่ายสุริยะ <laughs> นั่นแหละ ก็ ลองไปชิมรสชาติหม่าล่าครับ ใช้ได้เผ็ดใช้ได้เลย ก็ที่นี่รู้สึกว่าจะมีหลายร้านเลย เดี๋ยว ไปเลือกดูว่าอยากได้ร้านไหนดี
สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้ก็เป็นเช้าที่วันที่2ของทริปการเดินทางที่เราจะไปเที่ยวสปันกันนะครับ ก็ อันนี้ ตื่นมาเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู บรรยากาศตอนเช้าของที่พักในเมืองนะครับ ของ นี่นะครับ บรรยากาศก็จะ เป็นประมาณนี้ นี่สำหรับห้องที่เราได้นะอยู่ชั้น2มันจะมีวิวให้ดูถึงอยู่ในเมืองก็จริงนะ แต่ต้องบอกว่าดูมุมนู้นเป็นมุมว้าวมากว้าวมากดู อากาศเย็นเนาะ อากาศเย็นอากาศเย็น อากาศดีมากเลย ข้างนอกก็รู้สึกว่าจะเย็นเย็นกว่าแอร์ในห้องอีก เดี๋ยวบอกเรื่องราคาที่พักนิดนึงก็ ห้องที่เราได้เนี่ยก็คือที่พักราคา600 บาท600 บาท คือไม่รวมอาหารเช้านะครับ อาหารเช้าจะเก็บ ท่านละ50 บาท ก็จะเป็น อะไรนะหมูกระเทียมไข่ดาวแล้วก็ มีขนมหวานเดี๋ยวเพื่อนๆยังไงก็ไปดูในเพจของพี่เขาได้ ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะ แปะเพจพี่เขาไว้ให้ไว้ติดตามกันนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวไปอาบน้ำเตรียมตัวก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ ให้เพื่อนๆชมเลยว่าโอ้โห 50 บาทคือว่าผมว่าคุ้มนะ มีทั้งน้ำผลไม้ แล้วก็มีข้าว มีขนม พร้อมเลย ทั้งข้าวทั้งหวาน แล้วก็มีน้ำผลไม้ด้วย อันนี้ต้องบอกว่าพี่หนึ่งนะครับ เจ้าของที่นี่ใจดีมาก แล้วก็คุยพูดจาเป็นกันเองมากนะครับ แล้ว ที่สำคัญเป็นสาย biker เหมือนผมด้วย พี่เขาชอบขับรถตระเวนเที่ยวไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็ยังไงเดี๋ยว ฝาก เป็น ที่พักอีกที่หนึ่งนะ ที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับตัวเมืองน่าน อยู่ห่างจากวัดภูมินทร์ประมาณ1กิโล ครึ่งเท่านั้นเอง เราสามารถขี่รถไปเที่ยวตามถนนคนเดินอะไรได้เลย ต้องบอกว่าสะดวกมากๆตรงนี้ จะขอตัวทานอาหารเช้าก่อน แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ไหว้พระที่วัดภูมินทร์ไปเก็บบรรยากาศรอบๆ แล้วเราก็จะเดินทางต่อไปที่สปันกัน โอเคครับ เพื่อนๆ ไป โอเคครับ เราได้ดอกไม้ธูปเทียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปไหว้ข้างใน ข้างในน่าจะ เขาไม่ให้จุดธูปนะ
ถนนหมายเลข 3นี่แหละ ก็ทางนี้ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ถึงเส้นถนนลอยฟ้านะครับ ที่ วิ่งระหว่าง อำเภอสันติสุขไปบ่อเกลือนะครับ ถนนหมายเลข 3 ที่ ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปมาเช็คอินนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆไปชมเลยครับ ก็ค่อนข้างสวยแล้ววันนี้นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับขนาดว่าเป็นวันธรรมดา โอเคก็เดี๋ยวเอารูปสวยๆไปฝากนะจ๊ะ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงจุดเที่ยว ที่เที่ยวหนึ่งแล้วครับ ก็ระหว่างทางที่จะไปสปันเนี่ยเราวิ่งมันเหมือนมันจะเป็นที่ท่องเที่ยววน อย่างนี้ได้เราแยกมาทางบ่อเกลือก่อน อันนี้เราถึงบ่อเกลือแล้ว นี่ป้ายอย่างนี้เป็น บ่อเกลือสินเธาว์ภูเขา หนึ่งเดียวในโลกนะครับ ถ้าใครผ่านมาก็ลองมาแวะเที่ยวได้ ก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไงเนาะว่าเขาผลิตหรือว่า ได้เกลือมาจากไหน ไม่รู้นะ ลองไปดูแล้วกันโอเคเพื่อนๆครับ นี่ก็คือขั้นตอนการผลิตเกลือนะครับ เขาเรียกว่าผลิตปะ
ต้ม
ต้มเกลือใช่ไหมพี่
ผลิตก็ได้ต้มก็ได้
อันนี้คือที่เป็นเกลือนี้ มันมาจากตรงไหนครับน้ำ
เนี่ยก็คือเอาน้ำจากบ่อนี้แล้วก็มาต้มตรงนี้
ในบ่อนี้ อ๋อ ครับ
5-6 ชั่วโมงแห้งเราก็ตักใส่ตะกร้า
ต้มอย่างนี้เลย อ๋อเป็นน้ำจาก
จ้ะ
ภูเขาเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
ยอดมากๆเรามาดูครับ สีขาว
ชุดละ50จ้ะ
สีขาวสวยมาก เกลือที่นี่นะครับ
ชิมได้นะลองชิม
งั้นขออนุญาตนะครับเพื่อน
จ้ะ
เค็มจริงๆไม่น่าเชื่อบนภูเขา จะมีเกลือด้วยอ่ะ
เอามีไปสองถุงอ๋อ
ก็ที่นี่ทำกันทุกบ้านเลยป่ะครับพี่หรือว่า
ไม่ค่ะแล้วแต่คนไหนจะมาทำค่ะแต่บ่อนี้จะมีอยู่ประมาณ7 เจ้า
เจ้าที่ทำ
จ้ะ อีกบ่อหนึ่งประมาณ20 กว่าเจ้าที่ต้มนะเยอะกว่า
แต่ก็บ่อนี้เป็นบ่อแรก
บ่อ ก็ ถ้าไปบ่อนู้นก็จะบ่อที่หนึ่งถ้ามาบ่อนี้ก็จะบ่อที่หนึ่งถ้าเรามาทางนี้
อ๋อแต่ผมเห็น ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายที่บ่อนี้เนาะใช่ไหมครับ
จะไถ่ก็สองบ่อจ้ะ
สองบ่อทั้งบ่อนู่นด้วยอ๋อ
จ้ะ แล้วแต่เขาจะไถ่บ่อไหนวิวไหนสวยไหนแล้วแต่เขาจะเลือกเอา
นี่เพื่อนๆนี่ก็เป็นบ่อเกลือโบราณนะก็เราลองมาดูดิว่าเป็นยังไง อ๋อ ก็คือจะลึกลงไปนะก็เห็น เหมือนเป็นที่เขาถ้าจะเจาะลงไปเนาะเจาะลงไปแล้วเอาน้ำขึ้นมาตากมาต้มอ่ะมาต้มแล้วก็กลายเป็นเกลือ ไปเดี๋ยวเราพาไปดูอีกบ่อหนึ่งเมื่อกี้พี่เขาบอกว่ามันมีสองบ่อ เพื่อน เรามาทัน เขาตักเกลือพอดีเลยตักน้ำต้องตักน้ำขึ้นมาเทตักน้ำขึ้นมาเทแล้วก็เอาไปต้ม
นึกว่าติดปั๊มแล้วก็ ใส่ท่อเข้าไป
อ๋อดูหน่อยดูข้างบน เขาเรียกลูกอะไรครับ
ลูกเขาควาย
ลูกเขาควายใช่ไหมครับ อันนี้ต้องปลูกหรือว่าขึ้นเองตามธรรมชาติครับ
เองขึ้นตามป่าตามเขาไม่มีที่บ้าน เป็นผลไม้ป่า
อ๋อ อืม โอเคเดี๋ยวผมลองชิมกันนะฮะ
อันนั้นแช่อิ่มที่เฮียจับอ่ะ
อันนี้คือแช่อิ่ม หรือว่ามัน
ดอง
ดองอ๋อแบบดองกับแบบสด
ดองเกลือ
แบบดองก็จะเปรี้ยว
แล้วถ้าไม่ดองเปรี้ยวไหมเปรี้ยว
ๆถ้าไม่ดองลอง ก็จะเปรี้ยวหนักกว่าดอง <laughs> แต่ก็ทำแก้ง่วงได้นะครับแบบถ้าง่วงอ่ะ คือ
กินแล้วตื่นเลย
ใช่ อืม ดีดีดี เอาแบบไม่ดอง
ฮะ
เอาแบบไม่ดองเนี่ย
เฮียกินแบบไม่ดองเหรอ
ใช่
เอาควายสด
อืม
มันช่วยแก้อะไรไหมคะแก้โรคอะไรนะมีไหม
มี
ความดันเบาหวาน
อ๋อช่วยในเรื่องเป็นมีสรรพคุณทางยาด้วย
ใช่
ใช่
อืม
แก้เวลาเมารถแก้ได้
อืม
เปรี้ยวไง
ถ้ากินนะท้องไม่เสียนะเนี่ยถึงมันจะเปรี้ยว
เวลาอาการห่วง แก้ได้
ท้องไม่เสีย
ท้องไม่เสียอ๋อ โอเคเดี๋ยว
อันนี้คือดองเกลือเนาะ เกลือที่นี่แหละดองอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวผมอุดหนุนหนึ่งกล่องแล้วกัน หรือเจ้ายังดองด้วย
เดี๋ยวก่อนหนูชิมแบบสดก่อน แต่ดองเกลืออร่อย
เปรี้ยว
ดองดีกว่า
<laughs>
เอาดองก่อน
เอาอย่างละอัน
ฮะ
อย่างละกล่องกล่องเท่าไหร่ครับ20
กล่องละ20
โอเค
แต่อย่างละกล่องนะ
อย่างละกล่องแล้วกัน ครับหลังจากที่เราเดินทางกันมาสักระยะหนึ่งนะครับจาก บ่อเกลือก็คือเดินทางจากบ่อเกลือมาถึงสปันเนี่ยอีกประมาณ8กิโล ตอนนี้เราก็ถึงแล้วเราก็ถึงรีสอร์ทที่เราตั้งใน GPS ไว้ว่าเราจะมาพักนะครับชื่อรีสอร์ทพบรักณสปัน โอเคมันจะมี วิวแล้วก็บรรยากาศประมาณนี้นะครับประมาณด้านหลังผมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบบรรยากาศริมน้ำ สบายๆเลย ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศดีนะครับถ้าใครชอบมาลักษณะนี้นะครับก็ ผมคิดว่าโอเคเลย อย่างวันนี้ผมไม่ได้จองห้องพักนะครับผมนอนเต็นท์เพราะว่าผมเตรียมเต็นท์มาด้วย แต่ว่าที่นี่ก็มีเครื่องนอนให้เช่าเหมือนกันจะมีหมอนผ้าห่ม แล้วก็ที่นอน1ชุดเนี่ย100 บาทและค่ากางเต็นท์เนี่ย250ต่อ1เต็นท์ผมว่าก็ไม่ได้แพงนะ แล้วยังมีไฟฟ้าด้วยนะมีปลั๊กให้รอบๆเลยถ้าเพื่อนๆอยากจะกินอะไรก็สั่งทางรีสอร์ทได้เลยอันนี้ผมก็ศึกษาแล้วก็ดูมาจากรีวิวเหมือนกัน โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมต้องขอตัว ไปเตรียมตัว แป๊บหนึ่งพักผ่อนนิดนึงเพราะว่าวันนี้ขี่รถมา ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันโค้งเยอะมากครับ ก็เดี๋ยวช่วงหัวค่ำเราก็จะนั่งกินหมูกระทะกันเมื่อกี้ได้สั่งไปแล้วเดี๋ยวรอหมูกระทะมาส่งก่อนรู้สึกแบบหิวแล้ว แล้วหมูกระทะที่เรา สั่งมาก็ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราสั่งชุดละ400 บาทนะครับสั่งกับรีสอร์ทที่นี่แหละเขา มีบริการ ก็ต้องขอตัวกินหมูกระทะเลยเพราะว่า หิวมากแล้ว ไม่ได้กินหมูกระทะธรรมดาแบบโอ้โหต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆบรรยากาศแบบ ติดริมธารแล้วก็มีไฟประดับแบบ สุดยอดอะประทับใจมากๆครับเพื่อนๆ ยังไงเดี๋ยวผมขอตัวกินก่อนนะครับ สวัสดีตอนเช้าของการเดินทางมาสปันวันที่3นะครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปดูบรรยากาศริมลำธารนะครับ
เช้านี้เราขึ้นมากินกาแฟกันที่บนร้านหยุดเวลาคาเฟ่นะครับ ต้องบอกว่าเป็นวิวที่มองแล้วแบบโอ้สวยมากๆเลยครับ ถ้าใครมาสปันก็อย่าลืมแวะ มาเที่ยวมาชิมกาแฟที่นี่นะครับ โอเคเดี๋ยว ให้เพื่อนๆไปดูวิวเลยแล้วกัน เมื่อกี้เราขึ้นไปตรงร้านกาแฟตรงนู้นตรงวัดสปันตรงร้านหยุดเวลานะครับ เราเห็นสะพานแล้วก็เลยขับรถลงมาเที่ยวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าถ่ายรูปมากๆนะครับ ต้องบอกว่า สวยมาก โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับรับประกันว่าได้รูปสวยๆแน่นอน โอเคครับ เดี๋ยวผมเดินทางต่อ เมื่อกี้เราเดินทางออกมาจาก หมู่บ้านสปันแล้วนะครับ ตอนนี้เราแยกที่จะไปอำเภอปัว มันมีจุดชมวิวจุดหนึ่งที่ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปครับ จุดชมวิว ถนนเส้น 1715 นะครับอำเภอทางไปอำเภอปัว ก็ จะได้เห็นว่า วันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ บรรยากาศดีครับ อากาศเย็นที่อยู่สปันเมื่อกี้รู้สึกว่าร้อนนะ พอมาตรงนี้ขี่เข้ามาใกล้ๆสัก1 กิโลเนี่ยโหรู้สึกว่าหนาวเลยอะหนาวแขนเลย โอเคครับ หลังจากที่เราออกมาจาก จุดชมวิว 1715 แล้ว เราใช้เส้นทาง ที่จะเข้าเมืองน่านลงมาทางอำเภอปัวนะครับ ก็ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวผม แวะมาเที่ยววัดภูเก็ตสักหน่อย นี่ก็เป็นทางเข้านะครับ เราต้องเดินเข้าไป ครับเพื่อนๆ จากที่ผมลงมาจากสปันนะครับ เมื่อกี้ก็แวะที่วัดภูเก็ตที่ปัวไป แล้วตอนนี้ กำลังเตรียมตัวที่จะขับรถเข้าไปในเมืองครับ เพื่อที่จะไปพักในเมืองอีกคืนหนึ่งคืนนี้ เป็นคืนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ต้องเดินทางกลับสิงห์บุรีแล้ว ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดศรีมงคลนะครับ ก็เป็นวัดที่ ผมว่าสวยเลยล่ะและสงบร่มรื่นมาก วันนี้มีนักท่องเที่ยวมาก็พอสมควรนะครับ บรรยากาศในวัดดีมากครับ มีมุมมีวิวให้ถ่ายรูปครับ ทางหน้าโบสถ์ก็เป็นมุมแบบวิวแบบกว้างๆอะไรเงี้ยครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองมาแวะ มาเที่ยวกันได้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมต้องเตรียมตัวกลับ ที่พักในเมืองแล้วครับ โอเค ครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่เราต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ตลอดเวลา 3 คืน 4 วันนะครับ ที่เรามาเที่ยวน่านแล้วก็ไปเที่ยวสปันอย่างที่เราอยากไปนะครับ ก็สนุกมาก วันนี้เราก็ต้องเดินทางกลับแล้ว โอเคเพื่อนๆ ก็พบกันใหม่ EP หน้านะครับ ฝากกดติดตามช่องหนุ่ม Biker style ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวเดินทางกลับก่อน โอเค บ๊ายบาย